เกมสุดท้ายแล้วครับขอกำลังใจให้ทีมไทยด้วยนะครับโอกาสของทีมไทยยังชนะก็ยังมี
เย้ เออ
นะครับแต่ถามว่าหนักไหมหนักหน่อยแต่ก็ชนะได้อยู่นะครับนี่
ใช่ เอาใจช่วยนะฮะ ชิปปี้ฮะไทยแลนด์
ผมชอบตรงที่ไม่รู้ว่าเกาหลีทำไมถึงจับไทยก่อนตลอดนะทุกเกมนะครับผมว่า ถ้าจะเป็นจุดที่ลงแล้วมันน่าสนใจคือในส่วนของธนวัฒน์เนี่ยเก็บรถตลอดนะฮะเวลาลง
แล้วตอนนี้ขึ้นมาฮะฟีดด้านล่าง วันที่2ทีมชาติไทยทั้ง4แมตช์นะคะทำแต้มไปได้ทั้งหมด เขาไปโผล่มา20คะแนนอ๋อก็คือคิวไป20คิวนั่นแหละ
ครับ มีคนบอกว่าช่องของไทยทั้งหมดที่รวมกันนะครับมียอดคนดูมากกว่าช่องหลักของเกาหลีอีก
จริงเหรอ
นะครับใช่เขาก็เลยน่าจะส่องไทยเอาใจเรานะครับ
โหอย่างนี้ปีหน้านี่นักพากย์ไทยได้ไปแล้วจับโจ๊กพี่ Voo อะไรเงี้ย
ใช่มันไม่มีชื่อเราสองคนเลย
พี่อาร์ต
<laughs> คือเราสองคนขอ1 ปีขออนุญาตฝึกซ้อมก่อนนะครับจะได้มาทำให้มันดีกว่านี้นะฮะ
มาแล้วตอนนี้ค่ะ ThanawatTH ค่ะรอบนี้จ่าสแวักเกอร์ต้องกลับมาแก้ตัวนะฮะ
ด่านแรกเนี่ยเป็นบราซิลก่อนเลยนะครับที่สหรัฐต้องผ่านไป
โอ้โหแล้ววงแบบว่าขวาล่าเนี่ยกินอิมปาล่าไปเต็มๆ
ครับ นี่ครับธนวัฒน์ครับเริ่มขับรถครับเข้าวงมาก่อนนะ เริ่มหาพื้นที่การเล่นให้กับทีมตัวเองครับ
ค่ะ
ชิปปี้ครับขับตามมาติดๆเหมือนกันครับ
ก็ถือว่าเข้าขอบวงไวนะคะแถวเครปหยาดแล้วก็เลยไปเลยและด้านหน้า
นะครับ
UK ค่ะ
ครับ
มาตรงนี้ฝั่งนู้นไกลๆบ้านนั้นเป็นอาร์เจนตินาแล้วโอ้โหมิโนรุโดนยิงรถปองแปงปองแปงเลยทีเดียวยังขวาขับไปได้อยู่ฮะเจนสนามขับต่อวนต่อแล้วลงจากรถมาค่ะโอ้โหเราเห็นแล้วเป็นอาร์เจนตินายิงสวนกลับไปโดนอยู่แต่ระเบิดมาแล้วเกือบไปฮะโอ้
อุ้ย โฮเม่ครับมิโนรุโดนระเบิดไปจังหวะนี้ครับหลวงปู่เข็มช่วยไว้ครับยังไม่ตายในจังหวะนี้
ยโฮเม่ โอ้โหห้อยอะไรมานี่ต้องห้อยตามนะฮะหลวงปู่เข็มใช่ไหมเอาแล้วไปโอ้โห
ใช่ครับ พยายามหาโอ้โหหลังขาดครับมิโนรุแล้วไปแล้วหรือเปล่าครับมิโนรุ
โอ้ไม่แน่ใจว่าเหมือนจะยังไม่โดนซ้ำแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้ฮะชิปปี้คือเก็บโฮเม่ไปเหมือนกันนะคะแล้วโดนซ้ำไปอ่ะ
ครับผม
steal kill จากซาเปาฮะ
สปาสติลคิวในส่วนของมิโนรุไปเรียบร้อยครับ
โอ้แล้วฝั่งนี้ไรบอก ThanawatTH ออกรถมาแล้วฮะต้องไปซ้ำฮะเอาคิวมาเป็นของเราเนี่ยแล้วชิปปี้ซ้ำเองเรียบร้อยไปอ่ะ
รีบอกครับโดนชิปปี้ซ้ำไปตอนนี้ไทยได้2 kill ถือว่าดีนะครับ
แต่ก็เสียไปหนึ่งอะเนาะแล้วดูฝั่งนี้ฮะนี่ซึมบอกว่าเล็งไทยอยู่เวียดนามบอกเห็นเดี๋ยวนี่มันเพื่อนบ้านกันโอ้โหอ่ะหลบไปได้อยู่ โอ้เอาละฮะแดเซลบอกง้างระเบิดไปอ่ะ แล้วฝั่งนี้เอาเฮ้ยจันป้าบอกโอ้โหจะหลบแล้วปรากฏว่าดันโดนทั้งระเบิดทั้งยิงจากเอบิวตี้ฟูนะแล้วน็อกไปแดเซลตามระเบิดซ้ำไปต่อ ยังไง Duckmanz เอาหน่อยเอา
โดนเปล่า
Duckmanz บอกยิงรถเอายิงฝั่งนี้เอาฝั่งขวาก็ได้หิวฮะเอาตรงไหนก็ได้สักคนนึงอ่ะแล้วเขาจะขึ้นรถแล้วยิงต่อลอดใต้ท้องรถแล้วคือธนวัฒน์น็อกทางของรัฐอูบาไปอ่ะ
นี่ฮะ
โอ้ได้แต้มมาในที่สุดฮะจากสแวักเกอร์ผมทำผลงานแล้วโอ้สุดยอด
ใช่ครับธนวัฒน์ ตอนนี้ไทยได้3 kill เรียบร้อย3คะแนนนะฮะ
ระหว่างนั้น MC ฮะไปน็อกทางของใครสักคนเนี่ยดูไม่ทันเหมือนกันแล้ว MC โดนน็อกกลับมาด้วยระเบิดค่ะ
บราซิลถูกมูดดี้ headshot ไปครับส่วนแกบบ้าครับในส่วนล้ม
โอ้ตุรกีและเวียดนามค่ะโดนกันไปเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้
ชาคีไป และโดนฟาดมาครับ
อ้าว เซนนะเก็บมีลุกไปแล้วตอนนี้ดัสเซลจากทางของแคนาดาเก็บเยอรมันไป2เหมือนกันนะเรโก้กับทางของเซนค่ะแล้วดักแมนเอาดิครับ steal kill เดโก้มาได้อะ
ทำได้ดีครับสำหรับดักแมนจังหวะนี้4 แต้มแล้วนะครับและไทยอยู่ใน
เอา
position ที่ดีด้วยแล้วมันยังหลุดติ่งอยู่ยังขอบอยู่ครับสำหรับไทยวันนี้พยายามยิงในส่วนของ UK ด้วยครับทีมไทยครับและแคนาดาครับจังหวะนี้รอบข้างรอบตัวมีคนเต็มไปหมดครับกำลังยิงเยอรมันอยู่ด้วย PO ครับจังหวะนี้ระเบิดไปดักแมนขอจังหวะนี้ขอเน้นๆ
เอาแล้วซัมเมอร์ตอนนี้เก็บแซมตี้ไปฮะดักแมนเอาหน่อยฮะต้องเอาต่อเลยฮะขึ้นมาคูณ6แบบนี้เขาอยู่ขวาอยู่ซ้ายมีทุกทางนะแต่ว่ายังไม่ได้มุมค่ะ
ครับ นี่
ธนวัฒน์มินิเขาอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
ไม่มีใครครับผมเป็นสีดำสีดำ
เอ้ย โอ้มันเป็นพลังงานบางอย่างนะ
ครับ
แล้วนี่ฮะเจอตัวแล้วฮะเห็นแบบเป็นๆค่ะคูณ6ขอผลงานนิดนึง
เอ้ย
เอาเฮ้ยไกลไปเปล่าไกลไปยังไม่ถึงเอา
แล้วก็ MC ลงซูโม่ไปได้นะครับ
แล้วออกตัวมา เอาเคาะตามพี่เขาตามขอหน่อยขอหน่อยอีกตรงนี้อีกหน่อยโอ้โหแล้วหลบเข้าซอกเขาไปเฉยเลยอะยูเค
ไม่โดนครับผม แล้วมูดดี้มาซ้ำเรียบร้อยแล้วโอ้ชิปปี้
อ้า ว
steal kill แคนาดาหรือเปล่ายิงล้มมาจังหวะนี้ยิงสอยกันมาสอยหน่อยสอยคอยแน่สอยคอยแน่ใช้เข้ามาจังหวะนี้
ลบ โอ้ โหคอยตายแน่ไป
คอยตายแน่โดนไปเต็มๆดักแมนรอหลอยอย่างเดียวยิงเยอรมันด้วยจังหวะนี้แล้วมูดดี้ครับจัดอิดคิสไปครับ
โอ้ แล้วเมื่อกี้นะคะมีการออกไปอันดับที่10คือเป็นเวียดนามและเยอรมันออกอันดับที่9ต่อเลยฮะสรุปเมื่อกี้ได้แต้มเปล่าตอนนี้5แต้ม5คิวของเราครับไทย
และยังอันดับ8แล้วตอนนี้ได้เพิ่มอีก1แต้มแน่ๆครับแต่เราจะไม่เอาแค่อันดับ8ครับเกมนี้เราจะอันดับ1
ถูกต้อง นั่นแหละเรารอกันมานานนะคะแล้วเนี่ยเคาะใส่แคนาดารถคันนั้นนะเอาให้บึ้มฮะไปแล้วรถจะพังไม่พังเคาะกันต่อดักแมนบอกไล่ยิงมาโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งมีการช่วยยิงเนี่ยแล้วโอ้โหขึ้นโฮโลแล้วสเปรย์ใส่ฮะบอกเอารถควันขึ้นแล้วรถเปิดไปเรียบร้อยฮะแล้วระหว่างนั้นนะโซนบีบทางของเจมตี้ตายไป
ใช่ครับ และ4ครับจัดเอ็มซี่ไปครับ ลงไปแบบนี้ครับตามหรือเปล่าแคนาดาตอนนี้อยู่กลางดงสงครามครับ
อ้าว อ้าวแต่เขามีซ้อนนะ
ซินวี่มาซ้อนจะยังไงครับจะคอสกันหรือเปล่าจะหย่อนระเบิดไปจังหวะนี้ไม่โดนอีกแล้วข้ามหัวโอ้โหดวงดีจริงดักแมนคอไปแล้วได้ไปดักแมนเอาละครับแล้วทีมไทยเก็บแคนาดาไปเรียบร้อยครบทีมมาเอาแล้วครับเอาแหละฮะ
แล้ว นั่นแหละ มุมเมื่อกี้เล่นเอาญี่ปุ่นออกไปเป็นอันดับที่6ค่ะ
แล้วดูดีๆครับดักแมนชิปปี้ธนวัฒน์ครับวิ่งผ่านมาในดงกระสุนครับ และโอ้โหได้เนินต่ำพอดีครับถือว่าเป็นจุดที่ดีอยู่ครับเลาะได้ครับ
เลาะ
และล้อไปโอ้โหถ้าข้ามวงไปเนินจะไม่ต่ำแล้วนะครับจะเป็นเนินเรียบ
เอาแล้วผู้บ่าวค่ะเลาะมาเลาะกันไป3คนนะฮะ3หนุ่ม3มุม5ทีม14ชีวิตตอนนี้ เฮ้ยแล้วอย่ามาเห็นอะไรตรงนี้ฮะลัตติเตล่าเอ้ย
โอ้ยหยอด อุ้ยหยอดกันไปครับยิงกันไปกระสุนเป็นเม็ดเป็นเม็ดครับจังหวะนี้
อุ้ย เอาไม่เป็นไรฮะยังถือว่าเป็นขอบวงของเราอยู่นะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ
เกมแล้วมันต้องมาเล่าแล้วอุ้ยไอโลมาอีกแล้วทำไมไม่รีบไปเมื่อกี้ค่ะโอ้โหแล้วยังนะยัง
และนี่ไง ไอโลอีกแล้วครับ อุ้ยสามธนวัฒน์สวัสดิ์จุกจุก
จุกหลบหน่อยหลบหน่อย
จุก ยังไม่โดนจุกอยู่จุกคิงไม่มี
เฮ้ยหมดแม็กหมดแม็ก
smoke เหรอไม่มี smoke กับเพื่อน
เอาแล้ว
กำลังยิงไอโล่อยู่ครับสำหรับดั๊กแมนจังหวะนี้และจุกจุกไม่ไหวครับตายเต็มคราบครับผม ตอนนี้เหลือ4ทีม11คนครับ ชิปปี้เจอไอโล่และไอโล่คมเหลือเกินครับเคาะมาทีเดียวเข้าเลยครับ
เฮ้ย คุณเหลือคนเดียวมานานเกินไปแล้วนะคะคนคนนี้ต้องมาเป็นแต้มของประเทศไทยสักนิดนึงนะคะ
ครับ
เอาละฮะแล้วพีกออกมาพยายามจะยิงกลับมาติดต้นปาล์มฮะชิปปี้บอกเอาบ้างเอาติดหินค่ะ
นะครับ
โอ้ใครก็ได้เอาไอโร่ไอรอของเราออกไปสักที
คือเราต้องผ่านในส่วนของตุรกีไปให้ได้ก่อนครับถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยยังไงเกาหลีมันมาซ้อนอยู่แล้วครับ
โอ้
และยิงกันเสียงดังว้องแว้งอยู่แล้วฮะตอนนี้ และเกาหลีพยายามแต่โอ้โหมันลายเดียวกันครับดั๊กแมนกับชิปปี้จังหวะนี้โดนยิงนี่มันทะลุตัวขาดได้เลยนะครับ
อุ้ย โอ้ เชื่อว่าเขาต้องการก้อนหินก้อนนั้นอยู่ค่ะแต่ไม่รู้จะเข้าถึงไหมแล้ว
โอ้ ใช่ครับ
RDNA ค่ะยิงอยู่ฮะเคาะใส่ไปฮะฝั่งของอควาไฟเมื่อกี้
ครับ
แล้วดูทางนั้นเขาเล็งเป้ามาทางเราฮะไอ้หล่อของเรานั่นน่ะโอ้โหแล้วบราซิลโรจี้จะเห็นหรือเปล่าคะ
คือปัญหาของเราตอนนี้คือตุรกีเลยครับที่พยายามยิงเรามาตลอดเวลาและเนี่ยครับเกาหลีพีโอคนคมด้วยคนนี้คมด้วยไม่โดนครับโอ้โหดีครับ
จริง เอาแล้วพีโอ ไม่ ถึงเนินแม่ เนินคุ้มครองนะฮะตอนนี้สาธุ
หลวงปู่เข็มนะครับ
<laughs>
คุ้มครองดีจริงและตุรกีเดินขึ้นไปบนเนินอย่างนี้เขาจะส่องเราไม่ได้นะครับ ลองบีบเข้ามาอยู่จังหวะนี้ไทยเข้าวงแล้วนะฮะ
ดีฮะดีฮะแล้วนั่นฮะด้านหน้าต้องระวังฮะ
ไอโลอีกแล้วไอโลอีกแล้ว
นั่นแหละ
นี่เคาะไปโดนอยู่ครับไอโลถึงกับเจ็บบ้างโอ้ยโอ้ยไปดิโอ้ยโอ้ยไปดิ
โอ้โห โอ้ เอาละแล้วเหมือนจะดื่มพวก Energy Drink อะไรกันไปหมดแล้วไอโรอยู่ด้านหน้าเนี่ยชิปปี้น่าจะอยากเข้าชาร์จอยู่
ครับ
มียิงคุ้มครอง
เนี่ยโอ้แล้วพี่มายิงโคตรคม
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยแล้วนั่นไงเราก็คงเหมือนกันนะใครว่าใช่ย่อย
โอ้แล้วโดนหัวเหมือนกัน ครับ นี่ครับ
<coughs> เอาคว้าไฟ
ดั๊กแมนก็ยังอยู่ใน position ที่ดีครับแต่วงต่อไปดิเกาหลีเหนื่อยนะครับ
เอาตอน ใช
จะขับร่ถหรือเปล่า
น่าจะเอารถไปเป็นบังเกอร์นะฮะ
ยังไงครับ นี่ครับแล้วไปคนเดียวซ้อนกระบะพี่ไหมน้องครับเปิดเพลงในส่วนเพลงโจ๊ะด้วยแล้ววิ่งเข้ามาแบบนี้เอากลางวงเลยครับแล้วกระบะกันหรือเปล่าและนี่ครับขอยิงฟรีหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย อู้ เอา
โอ้ยชิปปี้แล้วลงมาจังหวะนี้อยู่ในบ้านแต่ดูโดนสองวงโดนคอสแบบนี้เกาหลีเล่นบาครับพีโอล้มไปแล้วครับ
แล้ว RDNX ใช่ฮะตัดทาง OBO ไปนะคะแล้วตอนนี้ระเบิดมาด้านหลังเกาหลีถ้าโดนแล้วจะหนีมาแต่ว่ายังไม่ได้เอาความไปจากดักแมน
นี่ครับโอ้ไทยแลนด์ครับ
โอ้ตัวกดมาโชว์ชิปปี้โดนตัดไปเหมือนกันจากอินโดนีเซียค่ะแต่ตอนนี้ยังคงเหลือดักแมนอยู่และดักแมนซ้ำทางของความไฟออกไปได้อะ
ตอนนี้ครับ1-3-1ครับ5คนครับ อิโนนิกครับ อิโนนิกจะต้องโดนดั๊กแมนหรือเปล่าแต่อยู่ที่ว่าดั๊กแมนกับอิโนนิกจะเลือกยิงอะไรครับมีบราซิลกับทางเกาหลีครับตอนนี้
เอาหน่อย ต้องเอาบราซิลก่อนแล้วอะตอนนี้นะฮะทั้งสองทีมเนี่ยต้องช่วยกันค่ะแล้วมาดูกัน3มุมมาแล้วที่เจอล่านะคะอินโนนิกและดักแมนค่ะดักแมนนอนเนียนอยู่กลางทุ่งนะฮะส่วนอินโนนิกอยู่ตรงกองฟาง
ครับ โอ้ตอนนี้ลุ้นสุดๆครับ
เฮ้ย เอาแล้วแต่ละคนมีอะไรบ้างเนี่ยสกาเอลนะฮะแล้วด้านนี้ M4 แล้วโอ้โหเหมือนจะเข้าชาร์จโดยอิโนนิกบอกว่าโอ้โหเข้าไปแล้วเลือดฮะเหลือนิดนึงแล้วยังขึ้นมายืนยิงต่อแล้วโดนตัดไปก่อนค่ะ
เกือบตาย เรียบร้อยครับ เอาแหละครับเราที่2ก็ยังดีครับแต่ตอนนี้ดั๊กแมนจะโชว์ฝีมือยิง3หรือเปล่า
มีคนทำได้แล้วใช่ไหมวันนี้
มีคนทำได้แล้วครับเอาแหละครับที่2อยู่ใกล้ๆเรา
เอาแล้วขอคิว
ที่1 ก็อยู่ใกล้ๆโอ้แต่เขาคอสแบบนี้ครับดั๊กแมน
มีคนจะล้วงฮะรอเอาคนล้วงหน่อยก็ยังดีนะดั๊กแมนเนี่ยนะขอไปแล้วโอ้โหมีคนยิงกลับมาดั๊กแมนบอกว่าขอกลับไปพักนั่นแหละ
รถมาดั๊กแมนล้มได้หนึ่งเอาละฮะดั๊กแมนทำได้ดีแต่ดั๊กแมนหลบอยู่มีรถมาอยู่ข้างๆดั๊กแมนทำไงรถจะมาชนรถจะมาชน
หลบ ยิงและโอ้โห
ดั๊กแมนเอาออกวงระวังดับระวังดับ
เอาดิ
พี่ออกวงดับเอาแล้วครับ
นั่นแหละโดนก่อนบีไป
ดั๊กแมนเอาละฮะเหลือตัวท้ายคือดั๊กแมนเอาละครับซ้ำได้ 5 kill ด้วย
เย้ โอ้โห
1-1
1-1แล้วใช่ไหมเอาแล้วฮะไม่ต้องดึงอะแล้วติเจล่ากับดั๊กแมนค่ะ
1-1
first aid นั่นแหละขึ้นมา เราต้องมั่นใจอะในพี่เป็ดของเราแล้ว
ระเบิด
ระเบิดมา เฮ้ย เอาแล้วออกซ้ายออกขวาแล้วติเจล่าบอกส่องดูแล้วนะ
ต้องระวังครับดั๊กแมนไม่มีที่เติมเลือดหรือเปล่ามี first aid ตามเติมมาแล้ว
มี first aid หนึ่งอัน
ยังไงฮะ
เอาแล้วแล้วเขาดึงกันได้ไหมคิดว่าไม่น่านะน่าจะยากฮะ
โอ้แต่จังหวะแบบนี้ ไม่น่าครับไม่น่าดึงแน่ๆครับถ้าดึงออกมาดึงเนี่ยจะเปิดจุดให้ทางดั๊กแมนยิงฟรีครับ
อยู่ข้างหน้าเลยอะเอา
นี่ครับจังหวะนี้เรามาดูดั๊กแมนครับทางฝั่งของ
ย่อ
นี่ครับดั๊กแมนก็และเรียบร้อยครับโอ้ไทยแลนด์ครับ
และ โอ้ โห
กินไก่เกมสุดท้ายด้วย12 kill ครับไม่ใช่คะแนนน้อยๆตานี้ได้เต็มๆ22คะแนนครับ
สุดยอด โอ้ยิ้มออกเลยอะตอนนี้ทุกคนนะ22คะแนนของเราในเกมสุดท้ายของวันที่2อะ
โอ้โห เป็นการ
double แชมป์ด้วย
ใช่ เป็นการสังเวยเลือดจากมิโนรุที่ปูบนสนามและทำให้สนามเนี่ยมีความขลังของอาคมบอยมิโนรุ
เดี๋ยวพี่เจพี่เอา